สวัสดีค่ะเปิ้ลนะคะแม่บ้านตุรกีค่ะวันนี้เปิ้ลมากับขนมปังมะพร้าวลูกเกดนะคะ สูตรนี้นะคะนุ่มชุ่มฉ่ำนะคะหอมเนยนะคะอร่อยมากๆค่ะแช่ลูกเกดนะคะในน้ำเดือดค่ะเราจะแช่เอาไว้นะคะอย่างน้อยครึ่งถึง1ชั่วโมงนะคะจากนั้นนะคะเราจะสะเด็ดน้ำนะคะแล้วซับให้แห้งค่ะก่อนนำมาใช้ค่ะในส่วนของไข่นะคะเราใช้ไข่1ฟองนะคะชั่ง25 กรัมนะคะเอาไว้นวดแป้งนะคะที่เหลือเดี๋ยวเราจะเอาไว้ทำไส้นะคะ ใส่ไข่ลงในอ่างผสมค่ะ น้ำ นม เกลือค่ะ น้ำตาลทราย ผสมให้เกลือและน้ำตาลทรายละลายดีค่ะยีสต์ค่ะ แป้งทำขนมปังค่ะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ ไม่มีแป้งสาลีอเนกประสงค์สามารถใช้แป้งเค้กหรือแป้งทำขนมปังแทนได้นะคะนมผงสำหรับทำเบเกอรี่ค่ะใครไม่มีนมผงสำหรับทำเบเกอรี่สามารถใช้วิปครีมผงได้นะคะวิปปิ้งครีมแบบผงหรือคอฟฟี่เมทได้นะคะ ในการนวดแป้งนะคะสามารถนวดด้วยเครื่องได้นะคะ เมื่อแป้งรวมตัวกันเป็นก้อนดีแล้วนะคะใส่เนยค่ะเพิ่งใช้เนยเย็นๆนะคะในการนวดแป้งนะคะขยำเนยกับมือเล็กน้อยนะคะแป้งจะได้ไม่ติดมือเวลานวดนะคะหลังจากใส่เนยไปแล้วนะคะแป้งจะแฉะขึ้นเป็นเรื่องปกตินะคะนวดให้เนยซึมเข้าไปก่อนนะคะอย่าเพิ่งเติมแป้งเพิ่มนะคะ นวดจนเนียนนะคะหรือถ้านวดจนขึ้นฟิล์มได้ก็นวดจนขึ้นฟิล์มได้เลยค่ะ ตอนนี้นะเราก็นวดจนเขาเนียนเป็นก้อนดีแล้วนะคะระยะเวลาพักแป้งนะคะขึ้นอยู่กับอุณหภูมิห้องของแต่ละบ้านนะคะอยู่ที่ประมาณ1ชั่วโมงนะคะอากาศร้อนอาจจะใช้เวลาไม่ถึง1ชั่วโมงนะคะอากาศเย็นอาจจะใช้เวลามากกว่า1ชั่วโมงนะคะ ดูให้แป้งขึ้นเป็นเท่าตัวใช้ได้ค่ะพักแป้งค่ะ ระหว่างที่เราพักแป้งนะคะเราจะมาทำในส่วนของไส้นะคะเนยนิ่มค่ะ น้ำตาลทรายค่ะผสมให้เนยและน้ำตาลทรายเข้ากันดีนะคะ ไข่ไก่ค่ะ ผสมให้เข้ากันค่ะเขาจะดูเป็นริมๆนะคะไม่เป็นไรนะคะปกตินะคะจากนั้นนะคะมะพร้าวผงค่ะผสมให้ทุกอย่างเข้ากันดีค่ะจากนั้นนะคะปิดฝาพักเอาไว้ค่ะ พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ ก้อนละ50 กรัมนะคะ8ก้อน เมื่อแบ่งแป้งครบหมดแล้วนะคะไล่ลมค่ะจากนั้นเราจะคลึงกลมนะคะจากนั้นนะคะคลุมผ้านะคะพักเอาไว้นะคะประมาณ 10-15 นาทีนะคะให้กลูเตนคลายตัวค่ะพักแป้งครบเวลาแล้วนะคะเราจะมารีดขึ้นรูปกันนะคะ จากนั้นนะคะไส้ที่เราทำเอาไว้นะคะที่เป็นมะพร้าว ทาไปบางๆให้ทั่วค่ะแบบนี้นะคะจากนั้นนะคะตามด้วยลูกเกดที่เราสะเด็ดน้ำแล้ว ม้วนค่ะโรจากด้านข้าง จากนั้นนะคะวางพักเอาไว้ก่อนนะคะก่อนที่เราจะตัดนะคะเพื่อให้กลูเตนเนี่ยเขาคลายตัวนะคะเวลาที่เราดึงแล้วขึ้นรูปเนี่ย จะได้ง่ายขึ้นนะคะเอาผ้าคลุมพักเอาไว้นะคะ เมื่อเราใส่ไส้หมดแล้วนะคะจากนั้นเราหยิบมาทีละชิ้นนะคะชิ้นแรก ดู ให้ตะเข็บติดดีนะคะ ครึ่งเล็กน้อยนะคะให้เขายาวหน่อยยาวประมาณสัก20 เซนนะคะจากนั้นตัดครึ่งค่ะ หงายค่ะเอาด้านที่เป็นไส้หงายขึ้นมานะคะจากนั้นนะคะจับเขาไขว้กันค่ะ เอาด้านไส้ขึ้นนะคะ ม้วนค่ะ ดึงเล็กน้อยนะคะม้วน ดึงให้เขายืดนะคะแล้วม้วน ด้านไส้ให้ขึ้นมาอยู่ด้านบนนะคะเก็บปลายให้เรียบร้อยค่ะจะได้แบบนี้นะคะจากนั้นวางเรียงบนถาดอบได้เลยค่ะจากนั้นนะคะเราจะพักให้แป้งขึ้นเป็นเท่าตัวนะคะระยะเวลาพักแป้งอยู่ที่ประมาณ40 นาทีถึง1ชั่วโมงนะคะทั้งนี้ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิห้องของแต่ละบ้านด้วยนะคะก่อนจะนำขนมปังเข้าเตาอบนะคะเราจะผสมไข่1ฟองกับนมนะคะประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะเข้าด้วยกันจากนั้นนะคะเราจะทาบางๆด้านบนค่ะ เมื่อเราทาไข่เสร็จแล้วนะคะนำเข้าเตาอบได้เลยค่ะสามารถสนับสนุนการทำวิดีโอของเราได้นะคะด้วยการกดปุ่ม YouTube Super Thanks นะคะหรือกดส่งดาวใน Facebook ค่ะขอบคุณค่ะ สุกออกมาแล้วนะคะสีสวยน่าทานมากๆค่ะจากนั้นนะคะด้านบนเราจะทาด้วยนมหรือเนยละลายทันทีนะคะพักเอาไว้ให้เย็นสนิทดีนะคะเป็นอุณหภูมิห้องนะคะก่อนที่จะจัดเก็บค่ะ